สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะแหววมาแป๊บๆจ้ะ ตอนนี้แหววอาการดีขึ้นแล้วจ้ะตั้งแต่ได้กินยาของหมอเนาะ หวัดหาย คอแหววหายเจ็บแล้วจ้ะ อาการดีขึ้นแล้ว พรุ่งนี้เราจะจัดงานอ่าวันเกิดให้น้องชบากัน แล้ววันอาทิตย์เราก็จะไปอ่าพาเด็กๆเนาะไปเคาะตามประตูบ้านของอ่า บ้านเพื่อนบ้านจ้ะ แล้วเขาก็จะให้อ่าลูกอมให้ช็อกโกแลตอะไรกับเด็กๆในวันฮาโลวีนจ้ะ เดี๋ยวยังไงแหววจะพามาดูน้องชบาเย็บชุดฮาโลวีนใส่เองจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องชบาเย็บออกมาจะใส่ได้สวยขนาดไหน เดี๋ยวตามไปดูกันเลยจ้ะ วันนี้แหววทำกุ้งถังให้ บิลลี่แล้วก็ลูกๆกินจ้ะ เดี๋ยวให้บิลลี่ไปเทให้แหววนะ ใส่ในถาด
Mm.
ไม่สบายกันทั้งบ้านจ้ะ วันนี้แหววก็เลยทำกุ้งถังเนาะ
Oop.
อ๊บ
<laughs>
<laughs> บิลลี่ เราทำเยอะจ้ะ ถาดเล็กเกินไปมั้งเนี่ย มาอีกแล้วจ้ะ น้ำรวย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ได้กินอาหารไม่ได้จ้ะ มันกระโดดบน <laughs> ตรงหน้าต่างอีกเนาะ มากระโดดตรงนั้นอีกละ
Mm.
อ้าว บิลลี่
No, you ain't getting none of that. I'm gonna eat that one.
<laughs> เอาไปแกล้งลูกอีก
Oh, sorry.
<laughs> น้องชบา นางเย็บชุดเองจ้ะ เรียนไปทีละนิดจ้ะ เดี๋ยวนางก็เก่ง แต่ว่านางก็เย็บเป็นจ้ะ หัดเย็บไปเรื่อยๆจ้ะ เดี๋ยวก็เก่งเอง ตอนนี้เย็บชุดได้แล้ว เอ่อ เย็บปลอกหมอนเป็น เย็บเสื้อผ้าอะไรที่แบบว่าง่ายๆอ่ะเป็นจ้ะ นางกำลังจะเย็บ เอ่อ ชุดวันฮาโลวีนเอง
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า กำลังจะเย็บผ้าจ้ะ ตอนนี้กำลังติดกระดุมจ้ะ What time is it, sweetheart?
Uh, I don't know.
กี่ทุ่มแล้วลูก
I don't have my phone on me. Oh. Uh, three eleven.
ตอนนี้เป็นเวลาตีสามสิบเอ็ดนาที เพิ่งมาทำจากคืนสุดท้าย อีกหนึ่งวันเนาะ อีกหนึ่งวันก็วันฮาโลวีนจ้ะ เรามาทำกันแค่คืนเดียว มาทำกันแค่วันเดียว วันนั้นน้องชบาตัดผ้าเฉยๆเนาะ แต่เราเพิ่งมาเย็บกันออกแบบกันวันนี้จ้ะ
Oh, look, it worked.
ไหนมามีดูลูกอ๋อดูอย่างสวยเลย หนูลองใส่สิลูก
Okay.
เดี๋ยวจะให้น้องชบาใส่ดูจ้ะ เดี๋ยวรอดูตอนเช้าจะให้น้องชบาใส่เสื้อใส่กางเกงรองเท้าคู่กันเราจะดูว่าจะออกมาสวยหรือเปล่า
Hi. Uh, I made the hat and cape. Took a long time to do.
น้องชบาทำชุดอ่าวันฮาโลวีนเองจ้ะ ตัดชุดใส่เองอะอย่างสวยเลย นางทำเองเราก็ทำหมวกเองจ้ะ เนี่ยหมวกทำเองทุกอย่างเลย ทำออกมาได้ดีมากๆเลยจ้ะ ทำชุดฮาโลวีนใส่เอง
ขอบคุณค่ะ Thank you so much for watching. Happy Halloween. Bye.